ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกหนึ่งครั้งนะคะให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านวิเชียร จันทรโณทัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตาลค่ะ จากโครงการ The Best 1นะคะ ของสิรารมย์ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอในส่วนของบ้านสิรารมย์นะคะ ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ ในโปรโมชั่นของวันนี้ในงานมหกรรมบ้านครั้งที่ 24 นี้นะคะ ก็จะมีแอร์ทุกห้องนะคะ ผ้าม่านโปร่งผ้าม่านทึบทั้งห้องนะคะ และพิเศษไปมากกว่านั้น หากจองเฉพาะในงาน เรามีฟรีทองคำมูลค่าหนัก 10 บาทด้วยกันค่ะ มากันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ตองนะคะ ฝ่ายขายโครงการ The Best 2 จอหอบึงทับช้างค่ะ โปรเด็ดมีแน่นอนค่ะ พิเศษสุดๆสำหรับงานมหกรรมบ้านครั้งที่ 24 ของเรานะคะสำหรับบ้าน 2 ชั้นตองก็อยากจะแนะนำนะคะ แบบสิรารมย์พลัสค่ะ คุณลูกค้าก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษมากมาย อาทิเช่นส่วนลด 200,000 นะคะ ของแถมในตัวบ้านครบเลยค่ะ เหล็กดัดมุ้งลวดผ้าม่านนะคะ แอร์ค่ะ เรียกว่าแพ็คกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ และสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านชั้นเดียวตอนนี้จัดโปรพิเศษแน่นอนนะคะ พิเศษส่วนลด 100,000 บาทนะคะ แล้วก็จองภายในงานรับทองคำอีก 1 บาท แล้วก็ฟิตเนสฟรี 1 ปีค่ะ แล้วมาเจอกันในงานนะคะ
สวัสดีค่ะเนยค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายโครงการ The Best 3 แล้วก็ The Best 1 ค่ะ ในส่วนของ The Best 3 ค่ะเราก็จะมีในส่วนของรับประกันโครงสร้าง 5 ปีนะคะ รับประกันปลวก 2 ปีค่ะ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของฟรีแอร์ห้องรับแขกค่ะ แล้วก็จะเป็นฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ ฟรี gift voucher ด้วยนะคะที่ 50,000 บาทของ SB ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็น ปั๊มน้ำถังน้ำนะคะ แล้วก็ชุดเคาน์เตอร์ครัวค่ะ บ้านสิริวนานะคะ บ้านสิริวนาจะเป็น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ พื้นที่ใช้สอยในบ้านนะคะ ก็จะอยู่ที่ 162 ตารางเมตรค่ะ พิเศษในงานนะคะ จะอยู่ที่เรามีส่วนลดให้พิเศษที่ 2.99 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนิงนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ โครงการเดอะริช1มิตรภาพบ้านตลาดจอหอค่ะวันนี้นะคะอยู่ในงานมหกรรมนะคะ บ้านและคอนโดครั้งที่ 24 นะคะ ที่เดอะมอลล์นครราชสีมาค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะในโครงการของเดอะริช1นะคะ เราก็มีโปรโมชั่นแบบบ้านสวยๆนะคะ ให้ลูกค้าแวะเข้ามาเยี่ยมชมในบูธของสิรารมย์ของเรานะคะ แบบบ้านเริ่มต้นที่ 50 ตารางวา เริ่มต้นเพียงแค่ 2.45 ล้านเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นส่วนลดของแถมพิเศษมากมายกว่า 500,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ยังไงอยากให้ลูกค้าแวะเข้ามาชมโครงการของเราในบูธของโครงการสิรารมย์ของเรานะคะ เรามีน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่จะให้การต้อนรับแนะนำข้อมูลให้กับลูกค้าอย่างมากมายนะคะยังไงก็แวะเข้ามาชมที่บูธของเราให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสุจิตาพินโยนะคะ เป็นฝ่ายขายประจำโครงการ The First 4 ค่ะ ถ้าสำหรับโครงการ The First 4 นะคะ ตอนนี้ก็จะมีส่วนลดพิเศษเงินสด 500,000 บาทค่ะ แล้วก็ฟรีโอนกรรมสิทธิ์ 100%นะคะ แล้วก็ของแถมอีกกว่า 10 รายการเลย hot deal ตอนนี้นะคะ จะเป็นบ้านไทยนี้เลย เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะ จากปกติลดอยู่แล้ว 500,000 เรา hot deal เพิ่มมาอีก 60,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาจองในงานนะคะ จองเพียง 4,444 บาท รับฟรีไปเลย iPhone 12 Pro ค่ะ แล้วมาพบกันในงานนะคะ
สวัสดีค่ะ กวางนะคะ เป็นผู้จัดการขายโครงการเดอะเฟิร์ส5มิตรภาพสูงเนินค่ะ เป็นการน้องใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธสิรารมย์ก็คืออยู่ที่เดอะมอลล์ค่ะชั้น1นะคะ โครงการน้องใหม่ของเราเนี้ยค่ะ ก็คือจะอยู่เส้นถนนมิตรภาพอำเภอสูงเนินนะคะ ในงานมหกรรมอะค่ะ เรามีพิเศษทั้งหมด 10 หลังแรกนะคะ ก็คือเราจะมีส่วนลดเงินสดและรวมของแถมอะค่ะ มูลค่ามากกว่า 500,000 บาทเลยค่ะ จะเปิดให้จองนะคะ ก็คือ1ธันวา2563 นี้นะคะ ยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ทางเพจ Facebook สิรารมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกวางนะคะ จากโครงการ The Rich Condo นะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ส่วนลดเงินสด 200,000 บาทนะคะ ทีวี 32 นิ้ว ตู้เย็น 6 คิวนะคะ แล้วก็แอร์ 13,000 BTU 1 เครื่อง ประตู digital door lock ค่ะ แล้วก็เฟอร์ห้องนอนห้องรับแขกนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆก็คือจองในงานรับไปเลย iPhone 12 1 เครื่องค่ะ เริ่มต้นที่ 28 ตารางเมตรนะคะ แล้วเจอกันในงานนะคะกับ The Rich Condo ค่ะ